สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สายฝนโปรยปลายแต่อย่าเพิ่งทิ้งหน้าจอค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามี QR Code มาเสิร์ฟแม่ๆพี่ๆ
ใช่แล้วค่ะตลอดทั้งรายการเลยวันนี้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวขึ้นมาเบรกไหนพี่แจ๊กกะรีนจะรีบเรียกทันที
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอาคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกต้องบอกเลยว่ายังเดินหน้าทำดีเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะเทวดาของเรานั่นเองนะหลายคนยกให้ตำแหน่งนี้เลยคือเมื่อวานนี้ค่ะคุณพี่เขานำทีมกู้ภัยขับรถขนข้าวของไปเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ค่ะ โอ้ไปไกลเลยอ่ะ
ที่ถิ่นทุรกันดารคุณผู้ชมเดี๋ยวดูจากสภาพเส้นทางนะเดี๋ยวเข้าไปลึกเข้าไปเรื่อยเนี่ยมันจะลำบากกว่านี้อีก
โอ้โห ขึ้นเข่าไปเลยเนาะ
อยู่ที่อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชมขาต้องบอกเงี้ยเหมือนไต่เขาไต่เนินกันไปเลยคือเส้นทางเนี่ยมันก็คดคดเคี้ยวๆนะเลี้ยวไปเลี้ยวมาแต่ว่าทีมพี่บินเนี่ยไม่ย่อท้อค่ะไปถึงปุ๊บมีชาวบ้านลูกเล็กเด็กแดงผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะแล้วก็พี่น้องชาวเขามารอต้อนรับกันแบบแน่นเลยคุณผู้ชมดูตามภาพเลยก่อนจะเริ่มงานค่ะพี่บินก็เป็นตัวแทนกล่าวน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่9นะคะก่อนจะนำคณะแล้วก็ประชาชนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะจากนั้นค่ะพี่บินก็มอบถุงยังชีพเลยแล้วก็มีเครื่องอุปโภคบริโภคจัดไปเลย500ชุดค่ะเอาไปมอบให้กับชาวบ้านทั้งหมด500ครัวเรือนนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะพี่บินก็ใจดีมากคุณผู้ชมควักเงินส่วนตัวเลยมอบให้ครอบครัวละ
ค่ะ
1,000 บาทเป็นการเยียวยาเบื้องต้นแล้วกันให้กับชาวบ้านที่เจอกับภัยน้ำท่วมค่ะสวนไรนาเขานะเสียหายแสนสาหัสกันเลยจริงๆเด็กๆได้ออกมาเต้นรำเป็นการขอบคุณให้กับทีมพี่บินด้วยค่ะคุณผู้ชมส่วนทางด้านพี่เล็กฝันเด่นเมื่อวานนี้ก็ขอทำดีเพื่อรำลึกถึงในหลวงร.9 เช่นเดียวกันค่ะด้วยการไปทำกับข้าวแจกพี่น้องประชาชนอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์นะคะจำนวน400กล่องเอาไปเลยซอยจรัญ
โอ้น่าทานมาก
29/1 เมื่อวานนี้อิ่มกันจุกๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะมีคุณป้าท่านหนึ่งแกก็กางร่มมารับข้าวนะเพราะฝนตกเหมือนกันพอเห็นพี่เล็กฝันเด่นเท่านั้นแหละแกดีใจมากเลยเข้ามากอดมาทักขอบคุณทีมงานทุกคนหลังจากนั้นค่ะพี่เล็กและทีมใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันก็รวมพลไปต่อค่ะไปทำความสะอาดล้างวัดกันต่อ
โอ้นี่คนนี้คนนี้อ๋อ ตบมือใหญ่ โอ้โห
ไปด้วยกัน2วัดคุณผู้ชมนะก็คือสำนักสงฆ์แล้วก็วัดตโนดนะในพื้นที่บางใหญ่ก็จะใช้เป็นสถานที่จัดงานทอดกฐินประจำปีในวันเสาร์ที่18ตุลาคมนี้ด้วยโอ้โหทีเดียวครบจบทุกสถานการณ์สุดยอดค่ะ
ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่เรื่องราวของธี่หยดโอ้ยคุณผู้ชม
ยังไม่หายหลอนเลย
เมื่อวานนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายละ
ค่ะ
ที่พี่กันจอมพลังเขาจะเปิดแบบว่าเขาเรียกอะไรมหรสพแล้วกันให้คนที่ชายแดนได้ฟังกันนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าประเด็นเรื่องราวนี้กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่านะคะเรื่องราวของพี่กันจอมพลังที่เปิดกลยุทธ์ดับขวัญเขมรค่ะด้วยการเปิดซาวหลอนเสียงผีนะคะรวมไปถึงหนังสารคดีที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แม้ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เราติดตามข่าวพี่กันจอมพลังแกยอมถอยนะประกาศไม่เปิดเพลงปั่นป่วนกัมพูชาอีกต่อไปแล้วนะคะคือเมื่อคืนเนี่ยเป็นคืนสุดท้ายค่ะเมื่อคืนสุดท้ายนี่แกจัดหนักเลยนะ
ค่ะ ยังไง
แกมีกระสือนะกระสือติดโดรนไปเลยนะคะ
โอ้โห มียายสายด้วยเหรอ
นะคะ ก็ถือว่าเป็นมหรสพคุณผู้ชมอย่าคิดมากนะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลแกบอกว่าแกขอถอยละกันเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะคะแต่ในมุมของจิตอาสาอย่างแม่บุ๋มปนัดดาค่ะซึ่งลงพื้นที่ไปคลุกคลีกับชาวบ้านชายแดนมาหลายเดือนนะต้องบอกว่าแม่บุ๋มกับพี่กันจอมพลังเนี่ยเขาลงพื้นที่กันบ่อยค่ะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าเอาจริงๆรู้สึกเห็นใจพี่กันจอมพลังนะคะแล้วก็ขอสวนกลับความคิดเห็นของสวอังคณานะคะที่กลัวไทยจะเสียเปรียบเขมรเอาเรื่องนี้ไปร้องทุกข์ต่างชาติค่ะแม่บุ๋มบอกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยอันนี้ความคิดเห็นของแม่บุ๋มนะสวอังคณาเนี่ยคงไม่เคยได้ลงพื้นที่ไปเจอกับเรื่องเลวร้ายที่ประชาชนคนไทยต้องประสบพบเจอนะคะแล้วซาวผีหรือว่าหนังกลางแปลงที่เปิดไปก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
entertain ละกัน
นี่เหรอกระสือนี่เหรอ
ใช่เนี่ยก็ถือล่าสุดเมื่อคืนเนี่ยเปิด
นี่ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนะก็หลอนอยู่เหมือนกันนะ
เป็นโดน มันเป็นเทศกาลอย่าคิดมากคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่ามันเป็นเรื่อง entertainment นะคะส่วนเรื่องการประชุมที่กัมพูชาอยากให้ไทยไปเจรจาเรื่องแผนอพยพเนี่ยแม่บุ๋มบอกว่าเอาจริงนะเขาไม่ได้อยากประชุมหรอกมันเป็นแผนแบบเตะถ่วงไปนั่นแหละผ่านไปเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่ยอมออกไปนะคุณผู้ชมซึ่งอัปเดตสถานการณ์นะคะตอนนี้ทางฝั่งจังหวัดสระแก้วนะคะว่าเดือดแล้วทางฝั่งจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษคุณผู้ชมรู้ไหมแม่บุ๋มบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเห็นเงียบๆนะเห็นข่าวเงียบๆซุ่มระดมอาวุธไม่หยุด แล้วอย่างนี้ไทยเราจะยอมนิ่งได้ยังไงนะคะเอาเป็นว่าไปฟังเสียงแม่บุ๋มพูดถึงเรื่องนี้แบบเดือดๆกันหน่อยค่ะ
ถ้าท่านรู้สึกว่ามันอาจจะไปกระทบกับสนธิสัญญาใน UN ฝากท่านด้วยค่ะ เพราะว่าท่านเป็นคนที่สามารถไปอยู่ในจุดนั้นได้
อืม
ช่วยสู้และบอกกับ UN ด้วยว่าช่วยลงมาดูพื้นที่ให้เราหน่อย ช่วยมาเคลียร์พื้นที่ที่เคยมาขอให้พวกเราช่วยกัมพูชาเนี่ย ช่วยมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้หน่อย เพียงแต่ว่าถ้าเราแคร์มันทุกข้อ เหมือนที่ฝั่งนู้นไม่แคร์อะไรเลยอ่ะ
อืม
เราก็เจ็บนะ
ค่ะ
เจ็บใจ
อืม
ที่ผ่านมาเราเจ็บทั้งกาย เราเจ็บทั้งใจ
อืม
ขอให้มันเจ็บใจกันบ้างเหอะถึงไหมสงครามมันไม่มีความรู้สึกดีต่อกันอยู่แล้วอ่ะการประชุมคือการทิ้งถ่วงของทางกัมพูชาค่ะ
ค่ะ
การเจรจาก็ยังต้องมีต่อไป
อืม
แต่การจะตีอีรันฟันแทงอีลุงตุงนางกันตรงชายแดนก็ทำกันต่อไปภาคสองพวกฝั่งนั้นก็สะสมอาวุธเพิ่ม
อืม อืม
เทปูนบังเกอร์กันชัดเจน การสู้กับโจรใช้วิธีสุภาพบุรุษไม่ได้
อืม อืม
แต่เราต้องเป็นภาพของสุภาพบุรุษในสายตาชาวโลกใช่
อืมค่ะ
แต่ด้วยวิธีการมันก็แล้วแต่ เราก็ entertain ไงเราใจดีนะ
อืม คุณผู้ชมแล้วก็ล่าสุดเลยค่ะแม่บุ๋มของเราโพสต์เลยค่ะลงเพจตัวเองเนี่ยแหละค่ะความคิดเห็นส่วนตัวนะคะอยากจะขอเรียนเชิญคุณอังคณามาลงพื้นที่ด้วยกันค่ะจะได้เห็นความจริงว่าประเทศไทยเราสูญเสียและเสียหายไปมากแค่ไหนเนี่ยแม่บุ๋มบอกด้วยนะคะว่าจำนวนประชากรที่ไม่ใช่ทหารของเราเนี่ยเสียชีวิตมากกว่าของเขา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพื้นที่ภาคที่1เนี่ยประชาชนเนี่ยสูญเสียแขนขาและดวงตาจากทุ่นของกัมพูชามากมาย
อืม
ไม่มีที่ดินทำมาหากินอยู่เลยเป็น10 ปี ท่านเคยรับทราบเรื่องนี้บ้างหรือไม่คะในฐานะสวท่านควรใช้ตำแหน่งและอำนาจที่มีอยู่ในมือตอนนี้เป็นปากเป็นเสียแทนประชาชนคนไทยมากกว่าไหมคะก็เป็นความเห็นของแม่บุ๋มนะคะแล้วก็ล่าสุดเนาะคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเอ๊ะทหารไม่ทำอะไรหรอที่หนองยาแก้วไงภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือทหารก็ใช้รถเนี่ยค่ะก็เคลียร์พื้นที่ละอะไรที่แบบว่า
ค่ะ
เคยอยู่ที่ของเราอ่ะ
เอาไถออกมาเลย
ใช่นะคะเนี่ยค่ะนี่เป็นภาพล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะคือทหารก็ทำงานอย่างแบบขยันขันแข็งเนี่ยแหละแม่บุ๋มแกแค่อยากสะท้อนว่าคนที่ออกมาเรียกร้องน่ะไปลงพื้นที่ดูกันไหมอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นมุมมองนะคุณผู้ชมเราก็รับฟังทั้งสองฝั่งอะนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเอาคุณผู้ชมคะไปดูงานคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นวงเล็บหรือเปล่า
อืม อืม เออ
นี่ที่บ้านหนองจานคุณผู้ชมขาบอกเลยแม่ฮายอยากจะไปจัดคอนเสิร์ตเอาสัก7ชั่วโมงกันไปเลยให้กำลังใจพี่น้องทหารแล้วก็ชาวบ้านชายแดนที่สระแก้วคุณผู้ชม
โอ้โห อืม
คือดูเหมือนว่าแรง support นะจากแฟนๆแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงค่ะจะอุดหนุนไอเดียนี้กันเต็มที่เลย
ค่ะ อืม
หนึ่งในนั้นก็คือเพื่อนซีอย่างพี่เอชายาค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐมาว่าเคยคุยกับแม่ฮายเอาไว้ว่าถ้ามีคอนเสิร์ตที่ชายแดนจริงๆนี่นะอยากจะไปขึ้นเวทีไป
เออ
entertain พี่น้องประชาชนที่นู่นด้วยตัวเองด้วย
อืม
คือพี่เอชายาบอกว่าจะเอาเพลงร้องให้ทุกคนฟังเพลงฮิตของแกไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
ฝั่งนั้น เออ โอ้โห ไม่ธรรมดาเออ
นะแล้วไปไม่ไปคนเดียวก็ไปพร้อมแม่ฮายนี่แหละนอกจากนั้นแม่ฮายก็สะกิดเลยยิ่งยงยิ่งยงเพื่อนรักไปด้วยกันนะยิ่งยง
เออ
งานนี้รับรองม่วนจอยสุดๆแน่นอนค่ะ
ตามข่าวอยู่ตลอดนะในตอนนี้ครับเพราะว่าเราเข้าใจได้หัวอกคนที่สูญเสียหัวอกคนที่อยู่กับความหวาดระแวงอะมันกินไม่ได้นอนไม่หลับหรอก
เขาชวนอีกคนหนึ่งพี่จะชวนใครไปดีคะ
ยิ่งยงสิ เราต้องชวนเขาไป
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ายิ่งยงไม่ไปอ่ะ อาภาพรไม่มีแรงพี่ยงเขามีเพลงฝั่งนู้น เขามีของเขา
วางไมค์ไป
เขาทำมาเพื่อการนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ นี่
ส่วนพี่เอกก็คือไม่ธรรมดาแน่นอน
แน่ๆครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าไปต้องไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา เดี๋ยวฉันกลับไปทำดนตรีใหม่ก่อน
เห็นไหมไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเวอร์ชั่น 2025 เดี๋ยวเจอแน่เอชยาบอกนะ
เออ
แล้วเมื่อพี่เอชยาค่ะตั้งใจชวนผ่านไมค์บันเทิงไทยรัฐมาขนาดนี้บันเทิงไทยรัฐไม่ปล่อยให้พี่ทหารแล้วก็ชาวบ้านบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วรอคำตอบนานนะคะไปถามพี่ยิ่งยงบ้างดีกว่าพี่ยิ่งยงเอาไงดีเจ้าตัวบอกทันทีว่าพร้อมมากๆกายพร้อมใจพร้อมค่ะยินดีจะไปร่วมโชว์ลูกคอนะมอบความสุขให้พี่ทหารแน่นอนนะแล้วก็พี่น้องชาวหนองจานนะคะ
นะ อืม อืม ค่ะ เออ
wait a minute รอหน่อยรอหน่อยนะคะจะเอาเพลงใหม่ล่าสุดของตัวเองที่มีชื่อว่าวางไมค์ไปแนวหน้าเอาไปร้องให้เขมรได้ฟังด้วยว่าประเทศไทยเราจะไม่ยอมให้ใครมารุกรานเด็ดขาดพี่ยิ่งยงบอกนะจะต่อลำโพงไปทางนู้น
เออเออเออ อืม เออ
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคอยเดินทางไปให้กำลังใจให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยไปมาตลอดค่ะแล้วก็ไปไม่ได้ไปเปล่านะคุณผู้ชมมีเสบียงอาหารเอาไปแบบให้อิ่มๆจุกๆกันเลยเพราะถ้าอย่างนั้นถ้าภรรยาอุ้ยไม่ใช่ค่ะ
อืม
น้องสาวสุดที่รักอย่างแม่ฮายอาภาพร
แม่ฮาย
คือทุกวันนี้หลายคนยังเข้าใจผิดนะว่าแม่ฮายกับพี่ยิ่งยงเนี่ยเป็นแฟนกันไม่ใช่
เดี๋ยวนะ ค่ะ คือภาพเมื่อสักครู่น่ะพี่ทิพย์คือภรรยา
ภรรยาตัวจริง
ของพี่ยิ่งยง
ถูกต้องค่ะเขารู้จักกันเขาซี้กันมากเห็นว่าอยากจะจัดคอนเสิร์ตวันไหนยังไงบอกพี่ได้เลยฮายน้องรักแค่สงสัยอย่างเดียวจริงๆฮายที่เองพูดไป7 ชั่วโมงเนี่ยเองไหวจริงๆหรือเปล่าไม่ใช่ว่ายืนครึ่งชั่วโมงก็ตะคริวกินขาแล้วนะจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ดีนะพูดถึงว่ามันก็เป็นการให้กำลังใจพี่น้องทหารที่อยู่ในแนวชายแดนในแนวหน้า ถ้ามันจัดได้ก็ดีจัดก็ไปที่พี่ไปด้วยชยาเตรียมชุดลิเกไปเลยอภพรเตรียมชุดเชฟบะไปเลย นะยิ่งยงก็ชุดทหารแบบเต็มรูปแบบเลยไม่ให้ใครรุกราน แผ่นดินเราต้องยืนยง ชาติไทยของเรามั่นคง ไตรรงค์โบกพลิ้วสวาย อ้วนเอาจริงป่ะเนี่ย ชยาเอาจริงไหม ยิ่งยงพร้อมไป สู้รบสู้ๆครับทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยและก็ ขอให้ทุกอย่างมันจบโดยเร็วครับขอบคุณครับ
อ๋อ
คุณผู้ชมไม่ใช่ว่าคนไทยพูดไปเรื่อยนะพี่ๆเขาอยากไปจริงๆ
จริง
และพี่ยิ่งยงนี่เอาจริงไอ้ท่า
ถ้าว่างอ่ะ
signature ถูจมูกแกเนี่ย
นะ
ไม่น่าเชื่อมันเข้ากับทุกเพลง
ใช่ได้หมดเลย
นะคะ ถูกต้องพี่ยิ่งยงฝากไว้นิดนึงด้วยคุณผู้ชมค่ะว่าคนไทยด้วยกันตอนนี้อย่ามาทะเลาะกันเองเลยค่ะเห็นช่วงนี้อาจจะเริ่มมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างอยากจะบอกว่ามีอะไรก็ปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดกันดีๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราคนไทยต้องรักต้องสามัคคีกันค่ะอย่าทำให้ประเทศฝ่ายตรงข้ามเขาได้ยิ้มได้หัวเราะด้วยความสะใจว่าทำสำเร็จให้คนไทยแตกคอบอกเลยว่างานนี้ยากค่ะไม่แตกคอง่ายๆหรอกค่ะ
ใช่เห็นด้วยนะคุณผู้ชมพี่ยิ่งยงแกพูดถูกนะความสามัคคีคือพลังแล้วกำลังใจเนี่ยบอกเลยนะคะสุดยอดค่ะ
ค่ะ
แนวหลังอย่างเราค่ะส่งกำลังใจค่ะคนบันเทิงหลายคนนะคะติดตามข่าวผ่านไทยรัฐทีวีเนี่ยเวลาไปเจอนะเขาบอกเครียดจริงๆแล้วก็อยากให้เหตุการณ์มันสงบที่สำคัญตอนนี้พี่น้องทหารทำงานหนักมากคุณผู้ชมฝนตกหนักอ่ะเขาอยู่โอ้ยทำมงลำบากมากแล้วอย่างที่บอกไปบางพื้นที่ไม่มีข่าวนะแต่มันก็ยังต้องเฝ้าระวังกันตลอดค่ะเรื่องนี้นะคะสองหนุ่มเติ้ลตะวันแล้วก็เต้นันทศัยเขาเป็นเพื่อนกันค่ะเขาบอกว่าโอ้ยอยากส่งกำลังใจมากทำได้ก็คือการโอนเงินเนี่ยแหละค่ะคุณเติ้ลตะวันบอกว่าเขามีโครงการที่ไหนแม่บงแม่บุ๋มพี่ลงพี่เล็กโอนตลอดค่ะและที่สำคัญเห็นเหล่าทหารเขาทำงานแล้วเนาะอดทนอดกั้น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ในทางฝั่งนู้นจะยั่วยุปั่นป่วนขนาดไหนก็ต้อง
จิตเราต้องแข็ง
อย่าไปปะทะเราต้องทำเพื่อประเทศของเราค่ะพี่เติ้ลบอกด้วยว่าติดตามข่าวทุกวันนี้นะคะคอยอัปเดตตลอดและขอให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายสักทีเถอะความสงบสุขจะเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทยนะคะสาธุพี่เติ้ลพูดแบบนี้ฟังเสียงหน่อยค่ะ
เราคนไทยนะครับ ไม่ทิ้งกันนะครับ จะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ
เชื่อไหมทุกวันนี้นะเช้ามาก็เปิด ก่อนนอนก็เปิด ใช่เป็นห่วงด้วยแล้วก็ทั้งนอกจากพี่ๆทหารแล้วยังชาวบ้านที่อยู่บริเวณชายแดนอะไรเงี้ยก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยถ้ามีอะไรก็เราก็จะโอน
ใช่ ครับผม
ไป
ใช่โอนแบบองค์กรที่เขาถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
คนหนึ่งละกันนะคะนางเอกวิกหมอชิดค่ะน้องการณัฐชาค่ะคนนี้คุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวภาพขึ้นหน้าจอนี่คนนี้เขามีญาติเป็นทหารเขาเข้าใจหัวอกทหารเลยคุณผู้ชมวันดีคืนเดียเขาเรียกไปอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่านะคนเป็นแบบว่า
สวยจัง อา ค่ะ อืม เวลาออกจากบ้านไปเนาะครอบครัวรออะ
ครอบครัว นะคะก็ติดใจจดใจจ่อรอดูสถานการณ์ค่ะน้องการบอกได้คำเดียวว่านับถือหัวใจรั้วของชาติอย่างมากและหากมีโอกาสก็พร้อมจะช่วยเหลือทหารทุกทางเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนค่ะแล้วเราก็ติดตามข่าวมาตลอดแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยขนาดเราเป็นแค่แบบว่าคนรู้จักเป็นแบบพี่น้องกันห่างๆเรายังรู้สึกว่าเรายังเป็นห่วงเขาเลยอย่างเงี้ยถ้าเป็นหนึ่งในครอบครัวเราขึ้นมาจริงๆเราคงแบบ ตอนช่วงที่เขาไปเราคง จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอะไรเงี้ยค่ะ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะช่วงนี้ก็อยากส่งกำลังใจให้ค่ะให้รวมถึงประชาชน ชายแดนด้วยขอให้เหตุการณ์สงบแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
พี่ๆทหารสู้นะคะส่วนพี่น้องที่อยู่ชายแดนเราส่งกำลังใจให้กองโตรับไปเลยป้แบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ นูี่อะเต็มๆเลยคุณผู้ชม